ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอรวรรณและคุณอังคณางค่ะ
ค่ะทิศทางของราคาทองคำนะคะคุณพวรรณ์เป็นยังไงบ้างคะกำลังจะหยุดยาวกันด้วยนะคะปีใหม่ด้วยแล้วก็คริสต์มาสด้วยตลาดต่างประเทศเคลื่อนไหวยังไงบ้างสำหรับราคาทองค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็สังเกตได้ว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของทองคำก็เคลื่อนไหวอย่างค่อนข้างมี limit นะคะกรอบแคบมากอาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ก็ปิดสถานะแล้วก็ไปเที่ยวกันซะส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าที่ประเทศโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยยิ่งเป็นวันคริสต์มาสตลาดไม่มีเลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
มีแต่มีแต่ Gold Futures บ้านเราที่เปิดนะคะแต่ตลาดต่างประเทศเนี่ยปิดหมดเพราะฉะนั้นเองก็เชื่อว่ากรอบคงแคบมากจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเอ่อเอ่อสิ้นสิ้นอาทิตย์โทษทีค่ะเพราะฉะนั้นเราประเมินว่าแนวรับน่าจะอยู่รับแรกคือโลสุดของปีของปีนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ถ้าหลุดรับแรกก็คือรับถัดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เชื่อว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีน่าจะรับสุดท้ายนี่น่าจะเอาอยู่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะส่วนถ้ามีโอกาสดีดกลับขึ้นมาเนี่ยต้านเราก็ประเมินต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ที่ต้องติดตามจริงๆก็มีแค่พรุ่งนี้คือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเป็นรายงานประจำอาทิตย์นะคะแล้วก็ตัวเลขอื่นๆเชื่อว่าคงจะมีความสำคัญไม่มากแต่ถึงเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเป็นบวกกับทองคำแต่กับกดดันกับทองคำเนื่องจากว่าข่าว
ค่ะ
คิว อี ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเองก็ต้องประเมินค่ะเราเชื่อว่าคงจะอยู่ในกรอบแคบๆคงไปไม่ไกลอะค่ะ
อืม ค่ะคุณพวรรณคะถ้ามาดูกันเนี่ยในปีนี้ทองคำเคลื่อนไหวอยู่ในขาลงเนี่ยนะคะลงไปประมาณเท่าไหร่คะจากจุดสูงสุดถึง
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ
จากสุดสูงสุดเนี่ยจนถึงต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้อะค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะไปไฮอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่าแล้วก็โทษค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กว่าแล้วก็ทำโลอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเรามองไปในปีหน้านะคะทิศทางยังคงจะเป็นคล้ายๆกับปีนี้ไหมคะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข่าวว่าสมมตินะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐมีการประกาศว่าอาจจะลด คิว อี ลงมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญต่อเดือนนะคะแล้วก็ค่อยๆมีการปรับลงมาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีต่อตลาดทองคำเลยใช่ไหมคะ
คือเราต้องมองอย่างนี้นะคะคือปีนี้เนี่ยไม่ใช่ปีทองของทองเลยนะคะโดยส่วนใหญ่นักลงทุนที่ลงทุนทองคำเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนจากทองคำไม่เยอะเท่าไหร่เอ่อหุ้นปีนี้เนี่ยอาจจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งสังเกตได้ว่านักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวโดยส่วนใหญ่ก็จะทิ้งทองลงมาลงทุนในแอสเซทตัวอื่นมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่พูดถึงว่า ทองคำเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าลงทุน
ค่ะ
สังเกตได้ว่าการเคลื่อนไหวของทองคำเนี่ยกรอบแต่ละแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ยังสามารถลงทุนในระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นอยู่ ยังพอสามารถทำกำไรอยู่ได้อะค่ะ
ค่ะในในปีหน้าเองค่ะคุณพวรรณ วาย แอล จี มีการประเมินยังไงบ้างคะแล้วก็กลยุทธ์ที่อยากจะแนะนำกรอบของทองคำในในปีหน้าเองเนี่ยมองว่าจะขึ้นไปได้ประมาณเท่าไหร่คะ
เราตั้งกรอบตรงกลางไว้นะคะ
ค่ะ
ที่แนวต้านเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อันนี้คือกรอบ average ถ้าหลุดซีกใดซีกหนึ่งก็มีโอกาสที่จะ
ค่ะ
error แต่ก็เชื่อว่าคงจะเป็นระยะสั้นๆ ถ้าเบรก
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้ก็เชื่อว่าน่าจะเห็น
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะ หรือว่าส่วนข้างล่างถ้าเบรก
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้ก็มองอยู่ที่เอ่อประมาณสัก หนึ่งพัน ถ้วนๆ หรือ เก้าร้อยปลายๆ
อืม
เก้าร้อยแปดสิบ อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะราคาหน้าเหมืองนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่คะดูแล้ว
ค่ะ ราคาหน้าเหมืองมันมีตั้งแต่เหมืองแบบโบราณเหมืองขุดจนกระทั่งเหมืองทันสมัยก็จะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่เราก็เชื่อว่าการลงของทองคำมันมีนัยยะ เอาง่ายๆเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่โล
อือฮึ
คือเมื่อเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
เดือนมิถุนายนโทษทีค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ลงสั้นหรือแม้กระทั่งตอนนี้เองถ้าลงก็ยังคงสั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือกรอบล่างหรือกรอบติ่งบนเป็นช่วงที่ถ้าถึงแล้วน่าจะเอ่อทำกำไรได้ก็ต้องรีบทำออกมาก่อน
ค่ะ
เพราะว่าคงจะยืนอยู่ตรงแถวนี้ไม่นานนะคะ
ค่ะท่านใดที่อยากจะสะสมนะคะเกี่ยวกับทองคำแท่งเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมไหมคะเงินบาทเนี่ยมีส่วนบ้างไหมคะที่ทำให้ราคาของเราเนี่ยลงมาได้ไม่มากนักอะค่ะคุณพวรรณคะ
เงินบาทเนี่ยมีนัยยะกับการลงทุนในทองคำค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสอง บาท แต่ปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสองจุดหกจุดเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทุกๆสิบสตางค์ของบาทมีผลกับบาททองคำอยู่ประมาณ แปดสิบ บาทต่อบาททองคำถึงทองคำจะลงมาเนี่ยเกือบ ห้าสิบหกสิบ ยู เอสดอลลาร์ซึ่งลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ลงลึกเอาง่ายๆเลยทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยเหวี่ยงอยู่ประมาณ
อืม
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเทียบเป็นเงินบาทเนี่ยอยู่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพวรรณคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะนั่นก็เป็นเรื่องของทองคำซึ่งปีนี้น่าปวดหัวจริงๆคุณพวรรณบอกว่าจากจุดสูงสุดในราคาถ้าเราจำกันได้อยู่เดือนมกราคม
ค่ะ
หนึ่งหกเก้าสอง นะคะต่ำสุด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แก็ปที่ห่างกันเนี่ย
อืม
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นคิดเป็นเงินบาทเมื่อกี้เป็นดอลลาร์นะคะเป็นเงินบาทเนี่ยแก็ปที่ห่างกันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลบลงมา
โอ้
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ก็ดีนะเงินบาทก็ช่วยได้บ้าง
เออ <laughs> ก็ถือว่าเป็นความผันผวนที่เกิดขึ้นของราคาทองในปีนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าติดตาม Business Focus นะคะ รวมถึงติด